ค่ะพี่ก็โอเคนะคะ คือจะให้มานั่งพูดอะไรอีกตอนนี้ก็คงไม่พูดแล้วอะค่ะ เพราะว่าพูดไปหมดแล้ว แล้วก็ วันนี้ตลกค่ะ ตลกกับกระทู้มากเลย ตลกกับคนแต่ละคนที่เข้ามาก็โอเคอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เจ้ากรรมนายเวรเก่าดีกว่านะ เข้ามาส่วนใหญ่นะฮะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆนะคะ หน้าเดิมๆ ตัวโคลนเดิมๆ ก็คือก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่รอบนี้อย่างที่เห็นรีด้านบนเนี่ย บอกว่า จะแจ้งลบกระทู้คงไม่แจ้งอะค่ะ เพราะว่า รอบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรจะต้องเสียอยู่แล้ว เพราะว่าออกโรงมาเองเลยอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ค่ะ กระทู้นี้ยังอยู่ค่ะป้าตาลเขาไม่น่าจะลบอยู่แล้ว เพราะว่าเต็มใจลงเองเลยนะคะ ตรงนี้ เวลาเราจะดูอะไรเนี่ย เราดูจากอะไรที่มันอัปเดตล่าสุดดีกว่าค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าจะมาว่า ฉันแบบ อะไร น่าเกลียดน่ากลัวอะไรก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นคู่นัดเย็ดกันนะคะ ก็โอเค เนี่ย อย่างเขามาบางคนก็ชอบกระทู้ดราม่าก็สนองให้ก็โอเค มีกระทู้ดราม่ามันก็วิ่งเร็วดีอะ จริงๆมันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะคะ ถ้าจะมามองว่าเอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบอยากเด่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย คงไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งมาทำนะคะ โอเค ก็ ขี้เกียจพิมพ์ไง เพราะว่าพิมพ์ไปก็ไม่สะใจ ขอพูดเองเลยดีกว่านะคะ ก็โอเคอะค่ะ